ตอนแรกสุดอะครับผมทำเป็นพวก Dance Company มาก่อน
จากการที่เราได้ทำงานในหลาย ๆ แง่มุม เราได้มีการวางเอาไว้ไหมคะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยคนเป็นผู้บริหารอ่ะจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานยังไง
ผมแค่มองว่าให้ตัวผมได้เป็นที่ยอมรับของทุกคน ไม่เคยรู้สึกว่าแบบหวือหวาในการที่ตัวเองได้แบบไปอยู่ท่ามกลางแบบแสงไฟครับ แต่ผมกลับมีความสุขกับการที่วันหนึงเราทำอะไรขึ้นมาครับ แล้วเรามายืนดูอยู่ข้างหลังเงียบๆว่าสิ่งที่เราทำอะครับมันรันโดยคนอื่นอยู่ข้างบนวันนั้น
จากประสบการณ์การทำงานร่วมกับวงการเพลงต่างประเทศ สู่การก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่ E ยี่สิบเก้า MUSIC IDENTITIES ล่าสุดได้เปิดตัวศิลปินคนแรกของค่ายอย่างน้องแองจี้ทิติชา พร้อมกับเพลง I'm in Love ที่ได้คว้าตัวแบมแบม ก็อต เซเว่น มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงนี้อีกด้วย เพื่อเป้าหมายที่สำคัญกับการขับเคลื่อนวงการ T-Pop ให้เป็นที่ยอมรับในวงการเพลงสากล บุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ คุณแบงค์ ชินดนัย ภูวกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตเรียกว่าคุณแบงค์แล้วกันนะคะ
ได้ครับผม
ถามนิดนึงแล้วกันนะคะว่าความรู้สึกของการที่ได้มาเป็นผู้บริหารค่ายเป็นไงบ้างคะ
จริงๆตอนแรกอะครับที่ได้รับคำเชิญมาก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากครับผมคือแบบเหมือนเราทำปกติเราทำงานสายงานอยู่ต่างชาติมาเยอะมานานมากครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครรู้ครับจนเนี่ยครับได้รับคำเชิญจากของทางโมโนเขามาบอกว่าเออเนี่ยเขาอยากจะปั้นค่ายอันใหม่ขึ้นมาอยากจะเหมือนทาบทามผมขึ้นมาเป็นผู้บริหารเพื่อที่จะได้แบบให้สไตล์มันเป็นต่างชาติ แล้วก็รวมถึงก็คือได้ทั้งแบบ partner หรือ connection หรือแบบทีมงานของผมที่แบบบริหารกันในเชิงแบบ international ครับผมเข้ามาช่วยดูแลกันก็รู้สึกดีใจครับผมตอนแรกดีใจที่ว่าเออเราจะมีโอกาสได้ได้ทำผลงานเพลง หรือการสร้างศิลปินขึ้นที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
พูดถึงนิดนึงเห็นบอกว่าหลาย ๆ คนไม่รู้ว่าเรามีการทำงานกับทางต่างประเทศเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีการทำอะไรมาบ้าง
ครับ คือจริงๆอะก่อนหน้าที่คนไม่ค่อยรู้กันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับผมเวลาทำอะไรเราเลยไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยได้บอกใครอะไรใครก็จริงๆครับจุดเริ่มต้นก่อนตอนแรกสุดอะครับผมทำเป็นพวก Dance Company มาก่อนครับผมเป็นเหมือนทำแบบธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการเต้นแล้วก็โชว์ performance และการแสดงครับจนเราก็เหมือนค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนดูแลพวกแบบ Stage Production ได้ เอ็ม วี Production ได้อะไรได้ครับแล้วก็เริ่มก้าวสู่การเป็น Consult ครับเบื้องต้นแรกสุดเลยครับหลังจากนั้นที่เริ่มทำพวกเต้นให้กับทางเกาหลีครับที่ทำให้กับค่ายเพลงต่างๆก็เริ่มมีโอกาสได้ทำ consult เขาเริ่มปรึกษาว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าศิลปินมาแบบนี้เราจะ ผลักดันผลงานไปแบบไหนดีอะไรดีอย่างเงี้ยผมเราก็นั่นครับแล้วเราก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าค่อยๆได้ทำของที่ต่างประเทศจนได้เริ่มเต็มตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหมือนเราเริ่มได้วาง strategy หรือวางพวกแบบกลยุทธ์ให้กับทางค่ายเพลงเกาหลีครับผมแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีทำที่ไทยบ้างครับผมเล็กๆน้อยๆครับผมแต่แบบไม่ได้เยอะมากครับแล้วก็เหมือนเราได้เริ่มทำกับพวกของทางสิงคโปร์เขาอะไรเขาครับเหมือนได้จอยกับแบบ entertainment บ้านเขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
งั้นพูดถึงค่ายเพลงนิดนึงค่ะว่า คือแต่ละค่ายเพลงเนี่ยจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันค่ายเรามีไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นยังไงคะ
อาใช่ เราตั้งใจว่าเราจะให้เป็น ดี เอ็น เอ ของค่ายเลยก็คือเราครับอยากให้เป็นเรียกว่าเป็นค่าย T-pop จริงๆเราบอกว่าไม่ก็ไม่เชิงเป็น T-pop ครับคือเราอยากให้เป็นค่ายเพลงของไทย ที่เราพยายามจะผลักดันให้คุณภาพหรือมันมีการประสานกันระหว่างแบบไลฟ์สไตล์ของความเป็น international ครับผมเข้ามาครับผมคือศิลปินครับเราจะไม่ได้จำกัดด้วยการเป็น T-pop อย่างเดียวครับอย่างอันนี้เราทำมาเราตั้งใจว่าเออเราอยากให้คนไทยเนี่ยมีภาพลักษณ์ของความเป็นสากล
คือค่ายเพลงสากลโดยคนไทยนั่นเองนะคะ
ใช่ ครับผมมันจะประสานกันครึ่งๆระหว่างแบบไทยแล้วก็แบบแบบสากลเลย
คราวนี้ถามนิดนึงว่าเราจากการที่เราได้ทำงานในหลาย ๆ แง่มุมนะคะ อาจจะติดต่องานดูแลดีลเรื่อง performance เรื่อง stage หรือว่าการเป็น choreographer หรือว่าจะเป็นการเป็น agent ต่างๆทำอะไรต่าง
อ่าครับ
ๆมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
พอเราจะต้องมาเป็นผู้บริหารน่ะ
ครับ
เราได้มีการวางเอาไว้ไหมคะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยคนเป็นผู้บริหารน่ะจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานยังไง
จริงๆอะครับถามว่าสิ่งต่างๆหรือ process ต่างๆที่มันผ่านมาทั้งหมดอะครับผมพอวันหนึ่งที่เราขึ้นมาเป็นบริหารมันมันเห็นนะครับว่าว่าจริงๆแล้วครับ process ที่มันควรเกิดขึ้นในค่ายเพลงหรือสิ่งที่เราต้องทำอะครับมันมีอะไรบ้างมันเหมือนแค่ opposite กันเป็นการ grooming ใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจากปกติคือเราทำให้ค่ายเพลงวันนี้เราเป็นค่ายเพลงแล้วเราต้องดึงทุกอย่างครับเข้ามาหาเราแทน
และในส่วนของการคัดเลือกศิลปินล่ะคะยากไหมคะ
ครับ จริงๆการคัดเลือกศิลปินเป็นเรื่องที่ยากครับยากมากๆครับผมคือจริงๆแล้วผมจุดเริ่มต้นแรกที่ผมเข้ามาปุ๊บเลยเนี่ยคือผมคุยกับทุกคนก่อนว่าผมอะครับอยากได้ศิลปินที่มีคุณภาพและก็มีความเป็นศิลปินจากภายในของเขาเองจริงๆคือผมครับมองว่าทักษะครับมันฝึกฝนกันได้ครับผมแต่ความเชื่อมันฝึกกันไม่ได้ครับเราก็เลยพยายามจะเลือกศิลปินที่เรารู้สึกว่าตัวเขาอะครับมีความพร้อมในด้านของทักษะด้วยอยู่แล้วครับหรืออาจจะไม่ต้องพร้อมมากก็ได้ครับเพราะเราช่วยกันได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบเขามีจิตวิญญาณหรือมีความเชื่อในตัวเองว่าเขาคือศิลปินจริงๆวันนี้เขาพร้อมขายจิตวิญญาณให้กับสังคมวันนี้เขาพร้อมที่จะอุทิศเวลาในการแบบสร้างสรรค์ผลงานหรือดู
อืม
step การเติบโตของเขาครับด้วยตัวเองคือผมจะบอกทุกคนตลอดว่าผมครับด้วยความเป็น nature ของการทำงานแบบต่างชาติครับผมอยากได้ศิลปินที่เขาอยากทำเพลงอะไรเขาอยากเติบโตไปแบบไหนครับผมเขาเอาทุกอย่างครับมาเล่าให้เราฟังครับแล้วเราคือคนที่วางกลยุทธ์หรือทำทุกอย่างครับให้มันเข้าที่แล้วดันผลงานไปร่วมกัน
อืม งั้นพูดถึงศิลปินเบอร์แรกของค่ายนิดนึงค่ะ
ครับ ศิลปินเบอร์แรกของเราตอนนี้ครับผมก็คือน้องแองจี้ครับผม
เธอนั่นแหละที่ทำให้ฉัน so crazy ไม่เป็นอันจะทำอะไร so lazy
ก่อนหน้านี้ทุกคนจะรู้จักแองจี้ในนามของแองจี้ที่เป็นกามิกาเซ่พอน้องได้มา cast กับผมได้มาคุยเราได้ดูวิสัยทัศน์ดูการทำงานดูแบบมุมของน้องๆเนี่ยผมแล้วก็ให้ต่างชาติหรือแบบ partner หรือแบบผู้กำกับใดๆเออที่ได้คุยกับน้องครับผมก็คือทุกคนเห็นตรงกันว่าน้องพร้อมมากจริงๆครับผมแบบในทั้งในเรื่องของทักษะความสามารถในการผลิตงานวิสัยทัศน์หรือจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินของเขาคือครบมากๆจริงๆ
พอเราเป็นผู้บริหารค่ายปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการวางกลยุทธ์ให้กับศิลปิน พอเราเจอแล้วว่าโอเค คนนี้พร้อมใช้ทำงานได้ มี inner ดี
ครับ ครับ
มีอะไรที่สามารถที่จะเป็น input ให้กับงานของเราได้เนี่ย
อาครับ
เราวางกลยุทธ์ต่อยังไงคะ
พอเรามีแผนชัดเจน มีภาพรวมที่โอเคหมดปุ๊บเราเริ่มหาบุคลากรดีๆ ที่จะมาได้มาจอยงานร่วมกันนะผมไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่แต่งเพลงให้น้องแบบดีๆครับคือจริงๆต้องเรียกว่าอย่างนี้ครับคือในเชิงของแต่งเพลงครับคือน้องเขาจะเป็นคนตั้งคอนเซ็ปต์ขึ้นมาครับแล้วก็คุยกับโปรดิวเซอร์และน้องเขาจะทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์แล้วก็จะหาโปรดิวเซอร์ดีๆให้กับน้องครับหาทีม production ดีๆให้กับน้อง แล้วก็วางแผนดูแบบกลยุทธ์โดยรวมให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือการพูดถึงศิลปินเบอร์แรก คราวนี้เนี่ยเรามาดูดีกว่านะคะว่าศิลปินเนี่ยเขามี message มาฝากถึงคุณด้วยเขาจะพูดว่ายังไง้บ้างอ่ะมาดูกันดีกว่า
โอ
นี่คือการพูดถึงศิลปินเบอร์แรกคราวนี้เนี่ยเรามาดูดีกว่านะคะว่าศิลปินเนี่ยเขามี
ใช่
message มาฝากถึงคุณด้วยเขาจะพูดว่ายังไง้บ้างอ่ะมาดูกันดีกว่าค่ะ
โอ เซอร์ไพรส์มากๆ
ฝากถึงพี่แบงค์เหรอคะอ่าก็สำหรับการทำงานกับพี่แบงค์นะคะจิรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกมากๆค่ะ คือแบบว่าเขาเป็นเหมือนพี่ชายค่ะ ใช่ คือมีอะไรก็แบบว่าพูดได้เลยอะไรเงี้ย คือค่อนข้างที่จะแบบว่าแชร์กันในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยก็เขาก็จะให้เหมือนเราแบบว่าเข้ามาอยู่ในแทบจะทุก process เลยค่ะ คือเขาก็จะให้เราแชร์ไอเดียตลอดว่า เออเราอยากทำอะไร เราอยากได้แบบไหน หรือว่าแบบมีงานออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรามาดูมาเช็คตลอดว่าเออแบบเนี้ยโอเคไหมเราโอเคหรือยังอยากเพิ่มเติมตรงไหนอะไรเงี้ย คือเหมือนเขาจะให้เราแบบว่าได้เป็นตัวเองด้วยได้ใส่แบบว่าสิ่งที่เราชอบไปในผลงานของเราด้วยค่ะ คือพี่แบงค์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านไลน์ค่ะ ใช่ เวลาหนูไลน์ไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบอ่าน แล้วเมื่อไหร่ที่เราแบบ อ่านช้าบ้างเลยเขาก็จะแบบทิติชาทิติชาน้องหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็จะชอบแกล้งค่ะ ก็สนุกดีค่ะพี่แบงค์ตลก <laughs> ของานเยอะๆค่ะพี่แบงค์ ของานให้หนูเยอะๆ หนูตั้งใจทำงานแน่นอนเต็มที่
อ่า
อืมเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีครับก็ปลื้มใจ
ไม่ค่อยอ่านไลน์เหรอคะ
คือจริงๆครับผมเป็นคนที่อ่านไลน์ครับผมแต่ว่าผมจะมีเวลาในการอ่านของผมเราให้ priority หรือเราให้การโฟกัสครับกับคนที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันครับเราจะไม่ชอบการประชุมที่นั่งกันเป็นโต๊ะและแบบมีคนแบบคอยกดมือถือตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมหรือแบบเช่นแบบผมตรวจงานอะไรปุ๊บผมจะเอามือถือแบบไว้อีกจุดหนึ่งเลย
ถามนิดนึงสิคะว่า ในหนึ่งวันของชีวิตผู้บริหารค่ายเพลงอะ
ครับ
ต้องทำอะไรบ้างคะ
โอ้จริงๆมันเยอะมากๆครับสิ่งแรกเลยก็คือเราเหมือนหัวเรือในการขับเคลื่อนทุกอย่างใช่ไหมครับทุกวันนะครับเราจะต้องดู process ของค่ายทั้งหมดครับว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งทุกมุมอะครับมันไปถึงไหนบ้างแล้วครับอ่าแผน พี อาร์ เป็นยังไงครับการลงทุนเป็นยังไงครับผมอ่าวันนี้อ่าทางซอส artwork ต่างๆอะไรมันไปถึงไหนหมดแล้วมันอะไรหมดแล้วเราต้องเป็นแบบเป็นคนแบบสั่งแก้ทุกอย่างอะไรหมดแล้วก็ต้องแบบคอยปรับดูทิศทางของทุกอย่างทั้งหมดครับกลยุทธ์ของค่ายตลาดตอนนี้เขาทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วครับผมน้องร้องเพลงเป็นยังไงครับท่าเต้นเป็นยังไงคือทุกอย่างมันเยอะแบบเยอะมากๆเลยจริงๆครับผม
แล้วมีการวาง plan ไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง เอาไว้ยังไงบ้างคะ
ผมอะครับอยากสร้างภาพขึ้นมาให้ทุกคนเห็นว่าว่าจุดเริ่มต้นนะครับมันเริ่มต้นจากอะไรที่มันเรียบง่ายเราสามารถขยายแบบสิ่งความเรียบง่ายเนี่ยผมให้มันกว้างใหญ่ได้เขาเรียกว่าได้สถิติในการแบบจากเดบิวต์น้องขึ้นมาแล้วน้องได้คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ๆสักอันนึงครับน้องมี fan meeting ในต่างประเทศแล้วผมน้องได้งานในต่างชาติได้งานในไทยปีนี้อยากได้เอเชียก่อนครับผมแล้วภายในสามปีเราอยากให้แบบมันก้าวไปสู่ยุโรปได้อะไรได้นะครับ
ก่อนที่คุณจะมาเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าคุณก็คลุกคลีแล้วก็เรียกว่าคลุกวงในในวงการเพลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่าใช่ครับ
พูดถึงประสบการณ์ของคุณก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารค่ายเพลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยจะรู้จักคุณแบงค์ในฐานะของคนที่เป็น
อ่าครับ
choreographer พูดถึงประสบการณ์ตรงนั้นนิดนึงค่ะ
จริงๆครับจุดเริ่มต้นที่สุดเลยครับผมก็คืออ่าตอนนั้นนะผมเริ่มทำในส่วนของการสอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมสตาร์ทแรกสุดนะครับมันเริ่มต้นจากก่อนจบม.ปลายครับผมอ่ะอ่าเหมือนแบบได้เต้นในชมรมของโรงเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็เหมือนเป็นแบบเรียกว่ามันเป็น choice หนึ่งของชีวิตละกันที่ว่าว่าเรารู้สึกว่าเออเราทำแล้วเราชอบจนวันหนึ่งครับเรียกว่าจุดประกายแรกหรือแบบโอกาสแรกที่ทำให้เราครับเข้าสู่งานสายงานต่างชาติได้ก็คือเราครับโพสต์คลิปลงที่ YouTube ครับแล้วฟิลิปปินส์นะครับเขามาเห็นว่าอ่าเหมือนเขาชอบในผลงานของเราเขาก็เลยเชิญเราให้แบบไปเป็นทำ dance workshop ที่ฟิลิปปินส์ในครั้งแรกครับมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเราเริ่มได้ไปที่สิงคโปร์ได้ไปที่มาเลเซียได้ไปที่อินโดนีเซียอะไรเงี้ยผมแต่ว่าเราไปประสบความสำเร็จที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวผมที่สิงคโปร์เป็นครั้งแรกครับผมคือแบบมันมันได้รับภาพที่มันถล่มทลายสิงคโปร์เขาเป็นเป็นประเทศที่เขามีความ global ในเรื่องของ connection อยู่แล้วใช่ไหมครับพอเราไปประสบความสำเร็จที่ภาพตรงนั้นหลายๆประเทศเขาก็เลยจับต้องได้ว่าอ๋อนี่เป็นครูเป็นครูจากไทยที่ทำงานไอ้แบบที่แบบสอนเต้นในแบบในแบบหลายๆประเทศหรือแบบเป็นเครือของนานาชาติอะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มเป็นที่มาของได้เข้าไปทำที่ค่ายเพลง
อืม
ครับเขาก็จะเริ่มแบบว่าเอ้ยเรามา train ศิลปินในค่ายนี้ให้หน่อยซึ่งเราก็เริ่มต้นจากค่ายเล็กๆเลยครับวันหนึ่งเราพร้อมในข้อมูลหลายๆด้านมันก็เลยทำให้ภาพผมเลยเริ่มเป็นบุคคลเบื้องหลังแทน
แล้วจริงๆเราเคยคิดอยากจะอยู่เบื้องหน้าบ้างไหมคะ หรือว่าเราตั้งแต่เด็กเราก็คิดว่าเออเราชอบอยู่ตรงเนี้ย
จริงๆจุดเริ่มต้นแรกสุดเลยไม่เคยไปอยากเป็นเบื้องหน้าเลยครับคือผมครับรู้ตัวเองแบบตั้งแต่แรกสุดก็คือพอเราทำเต้นใช่ไหมครับแน่นอนว่ามันต้องมีโอกาสที่เราได้ขึ้นเวทีอยู่แล้วครับผมลึกๆในตัวผมผมไม่เคยชอบเลยครับผมไม่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่าแบบหวือหวาในการที่ตัวเองได้แบบไปอยู่ท่ามกลางแบบแสงไฟครับแต่ผมกลับมีความสุขกับการที่วันนึงเราทำอะไรขึ้นมาครับแล้วเรามายืนดูอยู่ข้างหลังเงียบๆว่าสิ่งที่เราทำอะครับมันรันโดยคนอื่นอยู่ข้างบนวันนั้นอันนั้นมันคือสิ่งที่เราแบบ happy มากสุดเราก็เลยปักหลักครับว่าอยากเป็นเบื้องหลังมาตลอด
ทุกวันนี้สนุกไหมคะกับการเป็นผู้บริหาร
ดีครับสนุกครับสำหรับผมรู้สึกว่าแบบมัน มันมันเหมือนมันเป็นชีวิตผมด้วย ทุกวันที่แบบ ตื่นมาแล้วแบบก่อนแปรงฟันผมต้องโทรเช็คทุกอย่างว่าแบบว่าเอ้ยเสร็จยังนู่นนี่ยังอะไรอ่ะมันพอมันเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆครับผมคำว่า passion มันเลยไม่มีคำว่าหมดครับ ไม่ว่าแบบมันจะเครียดขนาดไหนหรือมันจะแบบหนักหนาขนาดไหนครับผมหรือแบบคือทุกวันนี้ผมได้นอนน้อยมากผมกับการบริหารในส่วนของตรงนี้ครับผมแต่ว่ามันไม่เคยแบบบั่นทอนกำลังใจหรือไม่เคยบั่นทอนแบบแรงในการที่จะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยแบบวันนี้อยากพักจังเลยวันนี้ไม่อยากทำสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มองตัวเอง ห้า ปีหรือ สิบ ปีจากนี้เอาไว้ยังไงคะ
จริงๆผมไม่ได้คาดหวังอะไรไกลมากครับผมผมแค่มองว่าให้เราได้เป็นผู้บริหารค่ายเพลงคนหนึ่ง ที่ได้รับการยอมรับคือผมแค่มองว่าปกติผมทำงานกับค่ายเพลงหรือมืออาชีพแบบมากมายจากหลายประเทศครับผมเราเคยทำในฐานะหนึ่งมาก่อนในฐานะที่แบบว่าอาจจะเป็นในด้านใดด้านหนึ่งเช่นวันนี้เราเป็น Head Production วันนี้เราเป็น Head ทางด้าน Marketing วันนี้เราเป็น Head ทางด้านแบบเต้นวันนี้เราคุมคอนเสิร์ตให้เขาแต่วันนี้เราเป็นทุกอย่างในทุกตำแหน่งของตรงนั้นแล้วครับและเหมือนต่างชาติจากที่เราเคยไปทำร่วมด้วยเขาก็จับตาพุ่งมองว่าอ่ะวันนี้คือวันที่เราสตาร์ทอัพของเราเองได้แล้วครับผมทุกอย่างมันจะเป็นไงผมแค่มองว่าให้ตัวผมได้เป็นที่ยอมรับของทุกคนวันนี้เราสามารถสร้างคนไทยหรือผลงานของค่ายเพลงไทยในเลเวลสากลได้ครับในเลเวลที่ภาพมันสมบูรณ์แบบมัน perfect หรือมันเป็นในมุมที่แบบคนไทยด้วยกันเองครับตอบได้ว่าแบบว่าเฮ้ยนี่คือภาพของคนไทยที่ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้แล้วอะไรเงี้ยผมแล้วก็ได้นำพาทั้งศิลปิน ทั้งได้นำพาทั้งทีมของผมให้มันเติบโตแบบควบคู่ไปด้วยกัน
เป็นไงบ้างคะครอบครัวสนับสนุนไหมคะ หรือว่าดีใจไหมที่แบบเฮ้ยพี่แบงค์เป็นผู้บริหาร
ดี <laughs>
เป็นไงบ้างคะครอบครัวสนับสนุนไหมคะ หรือว่าดีใจไหมที่แบบเฮ้ยพี่แบงค์เป็นผู้บริหาร
ดี <laughs> จริงๆดีครับผมคือครอบครัวแบบ happy ครับผมแบบในการทำคือครอบครัวครับเห็นการเติบโตทุก step ของผมตั้งแต่แบบวันแรกสุดตั้งแต่แบบวันที่ยังไม่มีอะไรเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยผมแล้วก็มันเหมือนเป็นแรงสนับสนุนทางด้านกำลังใจที่ดีแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ ไม่ได้มองอะไรไกล มองแค่ว่าใกล้ๆ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีศิลปินเบอร์หนึ่งแล้ว
ครับ
เบอร์สองจะตามมาติดๆเลยไหมคะ
อ๋อแน่นอนนะผมมีตอนนี้มีจริงๆมี มีสามเบอร์แล้วครับที่เตรียมจะออกเร็วๆนี้ครับก็จะต่อจากแองจี้ครับมาเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็มีอันนึงที่ก็กำลังปั้นอยู่ด้วยเช่นกันครับผมกับไม่แน่แบบเผื่อในอนาคตเราอาจจะดึงต่างชาติเข้ามาเป็นศิลปินของเราด้วยหรือแบบเราอาจจะเป็นแบบโค ร่วมกันกับค่ายเพลงที่อยู่ของต่างชาติแต่ว่าเหมือนแบบเราก็มาจอยกับเขาในการเกิดผลงานด้วยเช่นกัน
นี่คือคนที่รักในการเต้น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้หยุดแค่ในประเทศไทย แต่ว่าสามารถไปในหลาย ๆ ประเทศ ทั่วโลก แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยได้มาเป็นผู้บริหารค่ายเพลง แต่ยังมีน้องๆอีกหลายคนมาก
ครับ
หรืออาจจะมีผู้ปกครองอีกหลายคนที่อาจจะเห็นลูกตัวเองเนี่ยเป็นศิลปิน
ครับ
เป็นนักร้อง แต่ว่ารู้สึกว่าหนทางมันยากจัง
อ่าครับ
ช่วยให้ แรงบันดาลใจกับทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆถามว่าการเป็นศิลปินศิลปินจริงๆครับถ้าเราคุยตรงๆครับใครๆก็เป็นได้ครับแต่ว่าถามว่าเราจะเป็นได้ดีไหมอันนี้มันอยู่ที่ตัวเราครับผมที่เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าถ้าเรารู้สึกว่าตัวเรามีเป้าหมายอยากเป็นศิลปินครับให้เราเชื่อได้ก่อนว่าเราคือศิลปินที่ได้จริงๆครับบางคนจะรู้สึกว่าชอบจำกัดตัวเองในในหลายๆมุมครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าตาความสามารถอะไรครับผมคือทุกสิ่งทุกอย่างครับมันบิวมันปลูกมันปั้นกันได้มันไม่ได้มีเพดานไม่ได้มีกรอบหรือไม่ได้มีการเลือกว่าแบบว่าว่าแบบว่าศิลปินต้องเป็นบุคคลที่เกิดมาในสเปคนี้เท่านั้นถึงจะเป็นได้ครับถ้าเราเลือกแล้วว่าตัวเรา เหมาะสมคู่ควรกับการเป็นศิลปินครับเขาคุณไปให้สุดคุณไปให้สุดก่อน คุณแค่ทำการบ้านในทุกๆ way ว่าวันนี้คุณเก็บ checkpoint ของของการก้าวไปเป็นศิลปินได้ครบหรือยังครับวันนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราพยายามจะเป็นศิลปินคือเราไม่ได้รู้สึกจากภายในมาก่อนนะครับแน่นอนครับวันหนึ่งที่ไปถึงคุณก็จะได้ทำมากสุดแค่การเป็นศิลปินที่ท่องสคริปต์แล้วไปออกข้างหน้า วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นศิลปินตัวเองคุณแทบไม่ต้องมีสคริปต์ก็ได้ครับผมไปทำงานกับต่างชาติมาศิลปินต่างชาติมาครับเขานั่งพอยื่นสคริปต์ให้เขาบอกว่าเขาก็ดูแบบอ๋อโอเคคือไม่ท่องไม่อะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันมาจากจิตวิญญาณภายในของเขาครับแล้วก็ศิลปินไม่ใช่เรื่องง่ายครับคำว่าศิลปิน ต่าง artist หรือว่าไอดอลมันแปลว่าบุคคลต้นแบบหรือการเป็นผู้นำความคิดเห็นได้บางอย่างเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับมันคือคนที่จะต้องอยู่แบบโดดเด่นและแตกต่างกว่าคนทั่วๆไปครับหนึ่ง step วันนี้คุณแค่ดูว่า คุณ แตกต่างหรือโดดเด่นหรือมีเอกลักษณ์พิเศษที่ตรงไหนถ้ายังไม่เจอหาเรื่อยๆก่อนวันนี้เราร้องเพลงไม่ดีครับเราก็แค่ฝึกครับถ้าเราไม่รู้เวรการฝึกเราก็ไปเรียนครับผมเราก็ไป train ไปอะไรให้มันเป็นที่เรียบร้อยครับผมคือเราอาจจะต้องแบบพยายามหา ช่องทางหาสะพานให้กับเราให้เยอะที่สุดการเป็นศิลปิน มันมาตามเวลาและโอกาสครับ ถ้าวันนี้ยังไม่ได้โอกาสตรงนั้นหรือมันยังไม่ถึงเวลาตรงนั้นอย่าท้อครับหลายคนชอบทำทำมาปุ๊บช่วงแรกเปิดตัวมาจะเป็นศิลปินแล้วพุ่งมาเลยเรียนทุกอย่างอะไรแบบมาเต็มสูบเลยปุ๊บผ่านไปสองเดือนครับเอ้ยยังไม่ได้เป็นศิลปินเริ่มแผ่วครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการไม่ได้เป็นศิลปินก็เพราะอย่างนี้แหละครับผมก็ถ้าเราเชื่อแล้วว่าตัวเราคู่ควรกับการเป็นศิลปินครับไปให้สุดเดี๋ยวเวลาและโอกาสเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมทำอะไรที่คู่ควรครับเขาจะมอบทุกอย่างให้กับคุณเอง
ฝากค่ายเพลงนี้นิดนึงค่ะ
ผมก็เรียกว่าเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ก็ได้ครับผมเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่เราตั้งใจจะผลักดันวงการของไทยให้ก้าวสู่ตลาดของเอเชีย หรือตลาดของโลก หรือคำว่า international ให้ได้ครับผมก็ผมเชื่อว่าเราจะสร้างภาพหรือมิติใหม่ๆของสิ่งที่เรียกว่า entertainment ของไทยให้กับทุกคนได้รับชมได้อะไรอยู่แล้ว ผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแบบทั้งตัวศิลปินด้วย แล้วก็ทีมงานต่างๆด้วยครับผม
ก็อาจจะเป็นค่ายใหม่ที่เราเพิ่งเคยได้ยินยังไงก็จับตาดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีผลงานต่างๆ ให้ได้เห็นกันอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สามารถที่จะส่งผลงานของประเทศไทยหรือว่า T-pop ให้ทุกคนรู้จักได้ในระดับโลก และนี่คือบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับครับผม
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ